บอกเลยให้พ่อ ใหญ่พ่อไปโลด
ถอยหลังนิดนึง ถอยอีก
งานติด อาบน้ำแล้วทำงานเลย
3 ชั่วโมง
สู้ด้วยนะสู้
เดี๋ยวแป๊บนึงเอาใหม่เอาใหม่ ว่างหรือยังคะ เดี๋ยวก็ชิมเดี๋ยวก็ชิม
แย่เลย
ยืนเป็นยังไง
พูดใหม่ไหมวันนี้ พ่ออะไร มาดีนะฮะไม่มาดี มาเล็กน้อย
ตุ๊กตาตาสวย
เอามาให้ใส่กล่องนะ แล้วเราก็เองก็เองเก็บ
ตุ๊กตาหน้าตาขอบคุณค่ะ แกแล้ว เราก็จะแกงหัวก่อนนะแป๊บนึงอย่าฟังเมื่อเด้อจ้าเด้อ อะไรจ้าพักผ่อนตามสบายจ้า เอาไอ้เอา
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมาเดินทาง
เกือบเสีย
อำเภอสูงเนินโคราชค่ะ
แล้วอ่ะ
เจอกันที่งานลูกเจอกัน
ไปแล้วครับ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 หัวหน้าไปแล้วครับ
เดินทางปลอดภัย
21 22เจอกัน
ที่ไหน
22ที่ไหนไปไหนคะ
ไม่โดนเลย
กลางกทมนี่แหละ
อุ้ยเก็บไว้ได้นะไปบอกพ่อว่าน้องนอนอยู่เปรคนเดียว
บางประกง
อุ้ย
ดูแลลูกดีๆเด้อ ได้ลูกเดินทางปลอดภัยเด้อ ใจพ่อที่มาหาใหม่แล้ว ไม่ให้ยังอยู่
เมื่อกี้ให้ถ่ายก็ไม่ถ่าย วันอิงถ่าย
ไปยังไงที่ตารถจ่อยางหัวเด้อ
จ้าเห็นแล้ว
เห็นแล้วบอก จะไปเหยียบยังไง
เอาเข้ามาดิเด้อแล้วทำไมทีเนี้ยมีอะไรสักรอบปะแล้วมาดิก็เอากล้อง เรียบร้อยค่ะ เราจะไปเคลียร์ เรียบร้อยค่ะ มาเยอะมาเยอะ
คืออะไรนั่นน่ะคืออย่าง
ขึ้นหอมก็กิน
ทางปลอดภัย
ยังไม่เลิกแต่ว่าไม่มีทางแวะกินเลย
ช้างน้อยนะ เดี๋ยววันหลังเอามาฝาก
พอพูดขึ้นมาก็คิดพออีกแล้วนี่ ต้องแวะเซเว่นแล้วนี่
เดี๋ยวเจอกันวันที่11
พี่บีหัวควันย้อนหยังพี่บีก็ไม่ได้กินโดนแล้ว
บ่ค่อยได้ไปซื้อเลย
พอไปหาอยู่
แวะเซเว่นก็ไม่ได้กินเลย
กินแต่แนวอื่นใช่ไหม
เจอกันนะ
ยิงเองท้ายลูกพอแล้วลูก
ได้ค่ะได้ค่ะ
11เดี๋ยวพอไปหาอยู่
ไปสงกรานต์
เรื่องสงกรานต์
ที่เขาบ้างเที่ยว
สงกรานต์มีแต่อยู่น้องของน้องชาย
อยุธยากับอะไรนะคะบางปะกง20
20 21
บ๊ายบาย
บ๊าย
เดินทางปลอดภัยลูก
ทางปลอดภัยค่ะ
ทุกคนนะครับเดินทางปลอดภัยวันนี้เดินทางปลอดภัย
เสียงอ่อน ครับยืนพี่น้อง มือนพอกันอยู่วัดชัยมงคลนะครับอยู่สูงเนินครับพี่น้องโคราชนะครับโคราชบ้านอิง
เราจะถึง
เจอกันมือนะจ้าเด้ออยู่เจอกัน
โอ้ยไปหน่อยคือออนไลน์ เดินทางปลอดภัยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ส่งลูกสาวขึ้นรถเลย
งั้นแม่ต้องเหมาสาวน้อยสัก10 คืน ให้สาวน้อยหยุดแล้วเราก็ไปเที่ยวกัน โอเค เดียว แม่แอมจะเหมาสาวน้อย10 คืนเพื่อที่จะให้เราได้ไปเที่ยวทริปกับอุ๋งอิ๋ง เหมาก็คือเหมาไม่หยุด
จะได้จ้า พี่นวดหลาย
จะเอาลูกไปเที่ยว
ที่เอาหลาย
ๆพี่นวดหลายๆพ่อหาเด้อ
ๆก็
รับสายเนี่ยเด้อโทรหาก็ได้
ไปลูกโชคดี
รับสายเนี่ยเด้อ
พ่อหาเด้อ
รับสาย
จำบ้าน
รับเนี่ยเด้อ
รับสายในเด้อ
ครับแม่หน่อยครับให้ครับแม่หน่อยครับ
เดินทางปลอดภัยจ้าเดินทางปลอดภัยครับทุกคนทุกคน ทุกคนในรถตู้เดินทางปลอดภัย
ต่อคิดสัญญาเขาต่อบอกว่าเราบ่เอาเสือมาให้ปิดปั๊บให้ปั๊บตัวละพันเมื่อนั้นจำได้บ่
บอสต่อไปลาปัสตัวละแสน
บาย
กูไปขายหน้าใช่ไหม
ไอ้บ้า
ใครหน้าสิพ่อบอ
บ๊ายบายจะทำปลอดภัยครับ
พ่อการ11 12 13สงกรานต์จ้าเริ่มต้นกัน
เดี๋ยวเจอครับเดี๋ยวเจอกันนะ
นัดแต่ละมือมีแต่มือรถ
วันที่11เจอกันจ้า
อย่าลืมสัญญา1 พฤษภาเสื้อได้5 ตัวโอเค
ไปเด้อ ไปอยู่วันนึงเนี่ยไม่ได้ไปวันนึงเนี่ยไปทำบุญนั่นเจอ
ไปกลับแล้วครับทุกคนครับ ครับเดินทางปลอดภัยพ่อกันไหมครับ ครับ
ไปละเจะนน
ครับ
เดินทางปลอดภัย
ครับผมไปนางกลับแล้วครับ
ครับ
แซ่บหลายข้าวปุ้นมื้อนี้
แซ่บบ่แซ่บบ่
แซ่บครับ
ไปก่อนครับ
ปลานึ่งสมุนไพรนะคะ
ครับแม่แอมกลับก่อนนะครั
เดินทางปลอดภัยเด้อเสี่ยนนท์
บ ครับผม
ใช่ไปใส่หลังอยู่ข้างหน้า
เดินทางปลอดภัยเด้อเสี่ยนนท์
ครับ เอา ชื่นมื่นใจกันพี่น้องครับโดนๆได้มาพบมาปะกับคนที่เรารักนะครับ ดูแล้วมีความสุขดูแล้ว ครับเฮ็ดให้เขา มีความสุขคิดสิ่งดีๆนะครับ บางคนก็โศกหมานน้ำ ครับ แต่อยากมาหานะครับ เราก็จะขี่รถนำก้นอุ๋งอิ๋งอย่างนี้แหละ โอ้ยชื่นใจได้ล้างรถแล้วพี่น้องครับ โดนที่ได้ล้างรถเนาะ ไอ้ที่เอากระเป๋าไป บอกว่าแต่อยู่หนางานครับ ตอนท้ายคลิปเนี่ยก็ยิ้มพอแม่ FC เห็นอยู่ทางบ้านก็ยิ้มคือกัน นะครับ เอากระเป๋าไว้ข้างหลังให้แม่ดู
มองไม่ตก
เด็กน้อยยังสั่งความสุขให้คนดีไรพี่น้อง มาเห็นอยู่หน้างานเพิ่นก็มีความสุข เต็มใจที่ให้รางวัลเต็มใจที่เอาแนวอยู่แนวกินมาให้ ไปแล้วนะผู้จัดการ
กลับแล้วค่ะ
ไปไหนเนี่ย
โคราช
ไปเร็วแท้
มาน้ำก้นมา ดีใจน้ำผู้จัดป๊าด สิ่งของเบิดทุกอย่างเลยครับเบียร์บือ ครบสูตรเลย
วันนี้เป็นวันหยุด
ขนาดเป็นวันธรรมดาสถานที่ดีมากหมองจอดรถจอดละขั้นมือใดว่ามาเล่นอยู่สถานีกลางบางซื่อพี่น้องอย่าพลาดเลยครับ
โอ้เด็กน้อย
มาเลยครับเฝ้ามาเลย สุดยอดดี
ตรงนี้เป็นสถานีรถไฟเลย ลงรถไฟมาแล้วก็ย่างข้าม
ตอนนี้ของยางมาเนาะ คิดฮอดได้จ้าฮักพ่อแม่แม่ได้จ้าเดี๋ยวได้ยินเสียงเพิ่นแล้ว เป็นแต่พ่อแม่แม่ FC ปลื้มใจไร ลองเพลงให้เพิ่นฟังพร้อมโทรหาเนี่ยเด้อสัน พ่อแม่แม่มาก็รับสายเนี่ยเด้อสันพ่อแม่แม่ว่า
อ๋อ นี่ไงที่เราขึ้นสะพานแล้วเราเห็นน่ะ
นี่ เขา
อ๋อ
เห็นแต่อยู่บนทางด่วนเนาะนี่สถานี
อ๋อยูพีบอก
กลางบางซื่อนี่
อ๋อ
อยู่ตรงนี้เลย
อยู่ตรงนี้นี่เอง
เรามาลงรถไฟฟ้าอยู่ตรงนี้เลย ล้มล้ม
อยู่ใกล้ๆด้วย
มีรถเพาะชิตะนะครับถ้าระหว่างแล้วก็มา อำนวยความสะดวกให้ลูกให้เต้าครับจองโรงแรมจองที่พักหาหม่องแนวอยู่แนวกิน ครับพอเราก็มีเวลาเนาะเราไม่ได้ เฮ็ดอย่างเวลาเรามาเราก็ทำงานเราไม่ได้ทำงานเราก็ เฮ็ดอำนวยความสะดวกให้พ่อชิตะชุมแพนะครับพ่อหักคนหนึ่ง
หาเนื้อกินแล้วก็เฮ็ดสู้กินพร้อม
ครับ พ่อแม่แม่ทุกคนโอ้ยว่าจะมาหามีแต่คนดีๆยังเป็นบุญเป็นวาสนาได้ยังมาพ้อกัน ยังไม่นางมันนี่มันก็เฮ็ดแนวอยู่แนวกินมาให้เนาะ
มา
อีกหลายๆคนที่บ่ได้กล่าวถึง มีแต่พูดดีๆมีแต่พูดเป็นตาฮัก
พอสักใช้
พอลุงเมียฮักบุรีรัมย์หมู่นี่เพิ่นมีแต่โอ้ ยังคิดว่าความดี
พ่ออย่างบุ๊กที่เรามากับเมียเราน่ะจับซื้อเราบ่ได้
<laughs> แล้วก็แล้ว
เมื่อคืนน่ะ
เอาโอเคพี่น้องครับเดี๋ยวพ้อกันอยู่โคราชอย่าลืมซื้อบัตรจองตัวครับรอบนี้วันที่3ถึงวันที่ 11นะครับ
บัตรราคาเท่าไหร่
9วัน999บาทครับ3วัน333บาทรายวัน119บาทนะครับ ส่วนไล่อุ๋งอิ๋งสตอรี่จะเป็น วันที่9 10 11นะครับสตอรี่ อุ๋งอิ๋งสตอรี่ EP 2นะครับ9 10 11สำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องสำนีครับ